เดี๋ยวตัวผมนะใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับจารวัชคนบ้านนอกครับ
สวัสดีครับ งานที่เขามานอนครับ
วันนี้จะไปกินเลี้ยงบริษัทที่วันนี้นะ เดี๋ยววันนี้
ทำแก่ผู้สาว
เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า โอ้รถรถไหล
เมาได้ผู้สาวคนนี้ แง่เด้
วันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวค่อยมึงกันนะพี่น้องไป
ผู้สาวครับผู้สาวผม
เออ ได้เลย
ผมมาหาผู้สาว
วันนี้นะครับนี่วันนี้มื้อนี้เขาออกออกจากกูได้มื้อนี้
อยากจะขอนำเสนอครับ
เออ
หน้าแตก สาวตรงประตูสาวตรงประตู
เออ มื้อนี้
ว่าผู้งามอีก
ไปแล้วไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน สำหรับวันนี้นะครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ จารวัชคนบ้านนอก เมืองเพจแล้วจารวัชคนบ้านนอก
ผู้ติดตามสามคนนะ
ผู้ ผู้จักก็ผู้จักจารวัชคนบ้านนอกก็
อ๋อรู้เลยครับผู้ติดตามสองคนสามคน
เออ บอก ไปนะครับ
ครั้งแรกขั้นแรกเลยทำงี้ก่อนนะ
ดูดูสังเกตนะครับสังเกตแก้ว
ทำให้ ฟองฟองฟองด้านมัน
เออ
มันยุบให้มันหายก่อน
เออ แล้วก็ยก เออ แล้วก็ยกเลย <laughs> อีกเราขาวไหม <laughs> เออ
อมไว้ใต้ลิ้นประมาณสามวันแล้วค่อยกลืน
เออ โอ้โห ขออนุญาตวันนี้ขออนุญาตเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าเข้าเพจนิดนึงนะครับ พี่น้องนะครับ รายการอาหารว่ามีอะไรบ้างนะครับ อืม มื้อนี้แขกรับเชิญพิเศษจานท็อปซื้อตัวซื้อยังก่อนตัวซื้ออะไรดิ
อยู่ควงครับอยู่ควง
อยู่ควงคนบ้านนอก
เป็นดินเอาเงี้ย
เป็นพิธีกรนำเสนอวันนี้นะครับ
ก็
เออ
เอาที่รังแกเอาสองกันเยอะอีก
กุ้ง เออวุ้นเส้น
เออ
กุ้งอบวุ้นเส้น
เออ
ฟักทอง
เออ
อบกุ้ง แล้วก็มี
ครับ
เป็ดย่าง
เออ
แล้วก็มีนกพิราบ นกพิราบอะไร ลายแดงครับผม
มื้อนี้ได้แยกได้แยกกับจานลิตนะครับเพราะว่าจานลิตไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งอยู่เรื่องเหมือนที่นั่งครับ อยู่ไกลๆครับ ตอนนี้บรรยากาศในงานรอบๆนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เอาดอกไม้ออกคือเขาครับอันแรกนะครับอันแรกมาแล้ว นะครับเดี๋ยวกินมาแล้วนะครับอย่าง อันแรกนะครับ เออนะครับ ขออนุญาตดื่มแอลกอฮอล์ เป็นยังไงรสรสชาติเขาเขาเป็นยังไง นะ ใช่ปะ
ไก่อบปิ๊บบ้านเราดีๆเป็ดเป็ดอบปิ๊บ
เออนะฮะ ขออนุญาตชิมพี่น้อง
น้ำจิ้มวะ
ปลาทอดปลาทอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัง
มันก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะครับ จับจับรางวัลแล้วครับ ยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ย เมนูที่สองมาแล้วนะครับเมนูที่สองครับสวยอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ดูรีวิวอาหารนะครับ อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรเอียงเขาเป็นเอียง
ฟักทอง
ฟักทอง
อบวุ้นเส้น
เออ
ใส่ใส่
นะเมื่อใกล้ๆเมื่อใกล้ๆนะ เอาลองลองชิมดู รสชาติ
จืด
<laughs> ฟักทองต้มซื่อเนาะ โอเควันนี้
แต่คนบ้านนี่กินจืด
ตักเอาเลยนะครับตอนนี้ ตักกุ้งก่อนเลย ชิมมึงชิมมึง ชิมมึงนะ มันจะยาว ตอนนี้กุ้งตัวใหญ่ๆมาแล้วนะฮะ ทีนี้คลิปนี้ยาวหน่อย
อบกระเทียมนะฮะ
รสชาติรสชาติขอขอขอรสชาติหน่อย
หอมกระเทียมครับ
คือจังหวัดเขาบ่
เค็มนิดๆหอมกระเทียมมาก
เออ
ยอดมาก
โอเค ป๊อปเออป๊อปป๊อปป๊อปเมืองกำแพงนะ อันที่สามมาแล้วครับเดี๋ยวให้หัวหน้าเราชิมก่อนหัวหน้ามันชิมก่อนนะครับต้องให้หัวหน้าใหญ่ชิมก่อน
อันนี้อันนี้เป็น
เป็นเป็น
ขาหมูตุ๋น
ขาหมูตุ๋นนะครับ ป๊อป ป๊อปคนบ้านนอกวันนี้
เกาลัดแล้วก็เผือกมัน
เออจะมารีวิวแล้วกิน เออเขากินเดี๋ยวนี้นะ กินคือจังเมียงมันเขา
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าเป็นเมี่ยงนะครับ
เออเออเอากินเด้อเออนู้นจะเสียบวะ อือหือเป็นไง
โน่ดี
คล้ายๆของหวานแต่ว่าไม่มีรสหวาน
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณป๊อปวันนี้กินทุกอย่างนะครับ <laughs> เปลี่ยนเป็นเบียร์แล้วรสชาติ รสชาติมันได้รสชาติมันได้ ได้ยักบาทได้ยักบาท สามพัน
สามแสนครับสามแสน
สามพันได้ยักบาทได้ยักบาท
สามพันครับ
คนละสามพันนะครับวันนี้
นึกว่าสามหมื่นเลย
คนหาว่า ไปของหน้ามาคนหาว่าเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ผมก็รู้แล้วเนี่ยผมก้มกินเบียร์เฮ้ยเขาจะจัด
จาริสจาริสเพราะมันออกมือนี่เลี้ยงนี่นี่
เออไม่ไม่ได้หน่อยอะไร
เลี้ยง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  เลี้ยง เลี้ยง
บ่ดอกพันหนึ่งถาม
เลี้ยงนี่เนี่ย
生管部许定威，
ตามเนี่ย
哎呦，太好了，企业环境，半导体营业李佩荣，耶！
เอาจานไปห้องเอาไหม
中奖区
ก็ได้
中央厂冲二 S M D 陈丰哲。
เออ
中央厂厂务室叶
เออไม่ใช่นั่นดีใจหลาย มวยมั้ง
ไก่ตุ๋นยาจีน
อ่ะลองชิมดูนะครับ ชิมเมืองชิมเมืองพี่น้อง กำแพงเพชรบอกอีสานมันบอกแล้วมองแล้วมองก็บอกอีสานนี่บ่
จุดรวม
เออ
เหนืออีสาน
ใช่ใช่มันเป็นการ
ภาคกลาง
เออมันติดติดจังหน่อย มันติดสามสามภูมิภาคบ่สามเขตอืม
ครับ
你你可以跟大家说说吗？还有什么话想跟大家说？
นะครับ คำแรกคำแรก
请问还没有收到的举手，让董事长看一下。
รสชาติรสชาติ
我我看一下，他们要过年了，他们都还没有人中奖。
อร่อยได้รสชาติไก่เต็มๆ
โอเค ครับพี่น้องนะครับสุดท้ายไม่มีอะไรการันตี นะครับ เพราะเรา งานเลี้ยงต้องมีการเลิกลานะครับ เนี่ยสุดท้ายครับ งานสุดท้ายพี่น้องใครใครมึงดู
หลายแนวไงหลายแนว
โอ้โห ของแท้ของแท้นะครับ ของแท้ครับของแท้ ไป ไปตัวอยู่บ่ตัวจะไปตัวบ่ แล้วกลับแล้วเนี่ย ไป ครับพี่น้องนะครับได้ห่อเข่ากลับมาแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับจารวัชคนบ้านนอกนะครับ ก็ได้ เสร็จสิ้นภารกิจในการงานกินเลี้ยงพี่น้องเดียว คือบริษัทนะครับปีหนึ่งจะเลี้ยงกันเที่ยหนึ่งนะครับวันนี้โอ้ด่วนๆได้แต่งตัวรอๆนะพี่น้อง นะฮะ มึงเกือบใคร นี่ฮะ ที่ที่นะฮะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าไปกลับบ้านไปหาอาบน้ำนะพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องที่มาเมืองมาชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามจารวัชคนบ้านนอกนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อนะครับวันนี้รอๆครับสบายดีครับ